เห็นไหมครับตอม่อฝั่งนี้ ทางลงไปสู่ พื้นทางวิ่งของรางรถไฟทางคู่นะครับที่ลงสู่พื้นดินนะครับ ตรงนี้คือจุดสุดท้ายนะครับ แล้วตรงนี้คือ คลองชัยนาทป่าสักก็จะมี balance cantilever ข้ามมาจากฝั่งนู้นนะครับ ครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่คือสะพานข้ามแม่น้ำ เอ่อชัยนาทป่าสักนะครับ ที่เรียกว่าหนองปริงนะฮะ ตรงฝั่งนี้เนี่ยที่ผม จะไปสู่ ท่าแคนะครับ ผ่านรถไฟท่าแคตรงนี้เนี่ยทางฝั่งโน้นเนี่ยเรามาจาก แยกสนามชัยฮะ ตรงตัวเมืองลพบุรีนะครับ นี่นะครับโอ้โหแม่น้ำน้ำยุบลงไปนะครับถือว่าลดลงไปแต่ว่ายังเยอะอยู่ดีแต่ไม่สามารถ เข้าไปทำงานก่อสร้าง งาน ตรงนี้เป็น balance cantilever ข้ามนะฮะข้าม คลองชัยนาทป่าสักเนี่ย span length หนึ่งร้อยเมตรเลยนะครับ อือหือ ครับผมเดี๋ยวเราข้ามไปดูฝั่งนู้นต่อนะครับ มาจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้แล้วนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ มีเสาตอม่ออยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็มองฝั่งนี้นะครับ ก็จะเห็น โน่นเลยครับตอม่อยาวไปโน่นเลย เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ครับเราข้ามมาอีกฝั่งแล้วนะครับ เมื่อกี้เราอยู่ฝั่งโน้นตอนนี้เราข้ามมาฝั่งนี้นะครับ อันนี้ตอม่ออีกฝั่งนึงครับ ที่จะทำเป็น pier cable แล้วทางโน้นก็จะไล่ไปเป็นเสาตอม่อ ครับตอม่อในส่วนของ เอ่อการวาง I-girder นะครับ ตรงส่วนเนี้ยที่ลงต่ำมาแล้วก็ข้าม เอ่อคลองชลประทาน เอ่อชัยนาทป่าสักเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นน่าจะเป็นการวางด้วย I-girder มานะครับ ส่วนวางด้วยระบบ segment erection น่ะน่าจะมาหยุดตรงนู้นเลยนะครับผมตอนนี้ผมไปไม่ได้แล้วครับ ถนนมันแย่มากเลยน้ำท่วมนะ แล้วมันก็เละเทะเลย ผมไปไม่ได้แล้ว นี่ครับชวนดูนะครับ อืม